จะไปบ้านเดี๋ยวไอ้ใจ
จอยไว้นะจอยไว้นะ
เฮ้ย
เห็นใบพัดหรือว่ากันไว้
บ้านเดี๋ยวไปบ้านจอยมาไว้ด้วยไว้ด้วยไว้ด้วย เออเป็นได้เป็นได้
ด่านเดียวพอแล้วด่านเดียว
ไว้มาแบบนี้จังเลย
โอ้ด่านเดียวตับมารยาทพาไปเร็ว อ้าว
ด่านเดียว
นี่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 
บ้านบ้านบ้าน
กินอะไร
เชิญเชิญมึงเชิญเชิญกายเชิญกาย
ชวนเข้าหนังเลยเรา
ข้าวมันนั่ง
ไม่ได้ตังค์เลยดีใจ
มึงเชิญมามั่งตา
ไปไหว้ย่างหางแต่ชวนเข้า
ไหว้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 
ไหว้เข้าหนังเลย ไหว้ตา เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้มา
เด้ล่ะเจ้าบ่าวผู้ใด
ฮะ
เจ้าไอ้ผู้บ่าว
เอ๊ะเจ้าบ่าวเนี่ย
เสื้อขาวบ่
นี่ไม่ได้ม้วนยาวอยู่
โอ้โหโหโห
มันยาว
อ๋อ
มาอยู่พี่ตลอด
อ๋อมาแต่เช้าๆบ่
บ่ดีมาอยู่พี่แต่ตลอด
อ๋อเนี่ย เจ้าบ่าว
โม่ไปก้าวเออโม่ไปก้าว โอ้ยโอ้ยไปนับโต๊ะตีตาม
เฒ่าแก่ฟ้านี่นั่งอยู่พี่
เอาตัวกันเอาไว้แค่เดินก่อน
อ๋อ อ๋อผู้เฒ่า
ไม่รู้แต่ว่า นั่งนั่งกับพ่อคน
อย่าเลยแม่มันแล้ว โอ้จีนี่เป็นแม่มันคนอันนี้
ได้ไหมคนไหนอ่ะ เอ๊ะอย่าปัดปัดอะไรกันได้ไงกลัว ปองปอง
เฮ้ยทอม
น้องติ้น
อาจารย์
อย่าไปกันตะติ้น
ทอมยำ
น้องมุน
โอเค thank you thank you
ป๊อปยิง
โอ้ทอมแล้วก็ได้เนาะ
จอยอยู่จอยอยู่ จอยไม่มีปัก
เอาปะ
จอยมึงมานี่ก่อน
มันอ่อนมันอ่อน
เอ้ยว่ามันไม่ใช่ก็ต่างมึงนี่
ทำไม่ได้ไล่นาทีนะจ๊ะน่ะให้กลุ่มขากับทำเราช่วยก็ล้างแล้ว
อันนี้เขาจ้างเลยเดี๋ยวปั่นนะเนี่ยหลังก็ไม่ลงจ้างเลยหลังปั่นนั้น
พี่เจ้าไปเลยเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวพี่เจ้าเรา
มันอยู่
นี่กันที่แต่ว่าที่ค่ะ
นัดมึงกินให้กูเลย นัด
นัด
โอ้ล่างโอ้ล่างหลาน โอ้ย่อไม่เติมเที่ยวย่อเลย แกงเลยเลยไป
จะมันยาวนี่ ราคา ราคาถึงแล้วนะ แต่มันอยู่ในในในร่องน้ำ อยู่ในร่องลูก ขึ้นกลุ่มไว้กลุ่ม ว่า ว่านั้นหลังสิบล้านนั้น
นั่งหล่นไม่ได้พับแปบเนาะ นั่งพับแปบ ก็ได้เลย เนี่ย อ้าวเก้าอี้นี่
ตีลังกาบ้างเหรอ
บ่ลมหรอกครับ ผมทักมาแล้วผมอยากสูบยา คือว่าเอา แนวอยู่แนวกินเนี่ยมัน
เพิ่นพานั่นอยู่พาพาคนนั่งเพิ่นอีกอยู่
บ่
ครับ
ยังบ่มาหมดบ่
นั่งนั่ง พาพี่น้องเพิ่นอยู่
เอาผู้ใหญ่เล็กก่อน ผู้ใหญ่บ้านเฮา
โน่น โอ้เออบ่แน่
อ่าผู้ใหญ่เล็ก เขาเจ้ามาจังเดียว
เกี่ยวลบแล้ว
นี่เล็กบ่ นั่นมา
มาแล้วไว้กินข้าว อืมมาได้กินข้าวพี่น้องบ้านเนี่ยบ่ไหวแล้วหิวข้าว จานที่สอง เอ้ามาให้กินข้าว <laughs> ไม่บ่ได้กินข้าวแต่มัน <laughs> ได้ได้ไว้ได้ไว้ มาเอากินข้าวโอ้
ไม่เดี๋ยวแกแล้ว ไปแทนผมก็ได้ไม่มีที่นั่งแล้ว
อืม
นั่งตามอะไรก็ บางทีเป็นเครื่องระบาด เปลี่ยนหมองแล้วบางทีนะ
เสียงบุมอยู่หลังนั่น เสียงอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่ข้างหลัง
เขาค่าเฮ็ดหยัง กินเขาแล้วบ่นั่นเดือนแล้ว
อย่าจอยโรอย่าจอยโร มาเตนังไปนังนะ อย่าไว้
ยางคือบ่เห็นไปขายน้ำเหรอตาเฮ็ดขี้
เฮ้ยเขาโค่นแล้ว
คนนั่งก็มี
เขาโค่นหนีปลาแล้วมัน
แม่ซอย
ข้างนอกมันไม่ยางสองสามร้อยต้นมัน
ฮะ
ยางนี่
บ่มีเหรอ บ่ยางให้ไก่เนาะ
จอยมันนั่ง
อยากอยู่ซอยสิบของยายไก่ตอนสองพัน
เราคุมไปตัดให้อยู่มันบ่มีเวลา
เฮ็ดขี่ตัดจังไดก็ได้แล้วเอาน่ะ
ยางแก้ให้อย่างวัน
ของผู้ใด
ยังแก่
อย่างแก
ของผู้ใดยายเนี่ย
อ๋อ
หึ
ของผู้ใด
ของตาสนยายไก่
ของไก่สนน่ะนะ
อยู่ในซอยอันหน้าเฮียนผู้ใหญ่เผินนั่นแหละ
ซอยปะ ซอยอ๋อ
เห็นหน้ายามใดเราบอกไปตัดโลดว่าตัดจังไดก็ได้เพิ่นว่า
แต่ว่าตัดโลดตัดจังไดก็ตัดตัดได้เพราะว่า
ซอยปลากล้วยนั่นน่ะเนาะ
เออ
อืม
ตัดจังได๋ผู้หนึ่งก็แล่นไปตัดอยู่เนาะอย่างขี้ บ่มีเวลาเหรอ
ได้
เอาไอ้นั่งหน่อยอยู่กับไป
อยู่นำแม่มันเหรอ
อยู่อยู่นี่ อ๋อ
โอ้ยมองหน้ากระดังบ่ได้ดอกยายเดือนเลย
ซอยสี่ก็เห็นตาจ้อยไปเบิกเหรอ
อืม
บอกเอ้าไปเบิกตัดแล้วเด้
เจ้าเจ้าก็ไปตัดนำบ่
เออ
บ่ได้ไปอันพี่ใจว่างสิล่ะอันพ่อยังเสียนว่าไป เดี๋ยวเช้าหิมก็สิไปเอาแจ็คสองสามทอนอยู่เนี่ยไปค้างอีกอะเด้ล่ะไปค้างเบิกอีกล่ะ
เออ
ฟ้าวไปเซ็ตตัว ไปเซ็ตตัว
เออว่า น่าเสียเนี่ยยัง
เขาคือออกอยู่เด้อเหรอเห็นกายคอยกายเข้าไปคือ
เขาบอกเลยเขาท่ายา
บ่เพิ่นยังขายยาบ่
ห่วยเขาแค่ใจท่ายาอย่างเดียวเขาว่าสิว่าอยู่อันเขาว่าสิว่าอยู่เดี๋ยวเขาโทรหาเฒ่าแก่เขาว่าสิว่าอยู่อันอันเฒ่าแก่คือบ่หนูท่าในยาแปลงนี่คือกันสิควันบ่ได้สิว่าอยู่เดี๋ยวเขาสิถาม เอาท่ายาเพิ่นว่าเฒ่าแก่ท่ายาเนาะเพิ่นถ้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าท่ายาท่าแบบไหนเนาะยาเนาะอันเพิ่นว่ายา ถ้าเพิ่นก็สิท่าบ่แห้งนี่นะ
เออ
ฟาดสองฟาดบ่แม่นยาแดงใส่หัวบัว
คือว่าแล้วสิโคนนะผมคือว่า
ช่องก็บ่ได้มานำ
ไอ้ว่าสิกวนตอนไหนล่ะบ่ได้ฮู้ดอก เขาก็ได้ไว้เดี๋ยวเนาะในอย่างมันออกแล้วน่ะนั่นเนาะ เขาไปมึงเขาไปเขาไปมึงบางนาป้าถุงมึงเต็มถุง เต็มถุงเต็มถุงไปตัดตัดตัด
เออ
อย่าง
ทุกข่อยก็กายไปตัด
ได้แล้วสามมุนน่ะคุยบุญน่ะ
นั่น
มึงหยอกกันได้ไหมกินข้าวนังกินข้าวนังมันได้กิน
ไอ้
เออมึงไม่ใช่ว่าอยู่จักเลยวะ
ได้ล่ะ
มึงช่วยจ๋าเออเสียใจเด้อ
เฮ้ยนี่อย่าดุนนะลูก สูงนะ
ไม่ปลื้อเราจะนัก มันบำรุงเลยหนู
เตะแต่ลูกจ้าตรงนี้
นี่ก็ใหญ่
นับไปรับรองเตะเลย เตะผู้ใหญ่หนังกะเตะกันสามเตะ
แขกไปไทยมา ไทยบ้านเฮาตัว เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ลิ้นไว้ซื่อละลิ้นเอาเสื่องมือ กูกินเราเมาหรอกเอาแต่เดือกูมากู มานั่งเบ้มานั่งเบ้ นี่เอามองนี่ออกหำยกออกนี่เอากระติกมาพี่ลูก เอากระติกออกเพียงน้ำมาตั้งพี่ลูกเอาเอาเบียร์เออเบียร์ตั้งไว้ละ เออมันไม่มองนั่งด้วยกันบ่นั่งนี่ มันนั่งนี่ลูก เออฝาหมอออกลูกฝาหมอน่ะ